ของเรานิดนึง
เมื่อกี้ผู้จัดการส่วนตัวเราพี่อ้ำเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยหักเงินค่าตัวน้องเอเลยอะไรเงี้ยค่ะน้องเอตรงนี้อยากจะตอบโต้
ไม่จริงนะคะ เพราะล่าสุดเนี่ยพี่อ้ำบอกว่าถ้างานใหม่ที่ได้อ่ะพี่อ้ำขอไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็พร้อมเปย์นะคะไอ้เนี้ย
สัดส่วนจะเป็นเท่าไหร่พี่
เนี่ยคิดอยู่เลยว่าเขาจะหักเราเท่ากับที่เราหักเขาหรือเปล่าไอ้เนี้ยค่ะ
เออ
ถ้าเขาหักเราเท่ากับที่เราหักเขาอ่ะก็เราไม่รู้จะให้ดีหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเยอะไปไอ้เนี้ย
ไอ้ที่ขอนี่ขอเป็นเงินหรือขอเป็นของคุณแม่
ตอนหลังเริ่มขอเป็นตังค์แล้วอะค่ะ
แล้วอย่างนี้การรับงานตอนนี้ก็คือต้องผ่านพี่อ้ำอย่างเดียว
ใช่ก็ต้องปรึกษาน้องเห็นไหมครับเมื่อกี้บนเวทีอะค่ะ
ค่ะ
มีการสอนโพสท่าไอ้เนี้ยบอกว่าเนี่ยต้องแบบนี้นะไอ้เนี้ยเธออะทำสุดๆไปเลยเพราะเธออะ
อ่า
character ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยไอ้เนี้ยพี่ก็เลยทำ
เออ
อะไรแบบเนี้ย
ผู้จัดการเขาบอกว่าถ้าจะรับงานจะต้องแบบรับงานพ่วงคุณอ้ำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมีการดุอีกเมื่อกี้บอกว่าอย่าเอาแขนเนี่ยไปท้าลูกค้าไอ้เนี้ยค่ะมีการสอนพอดีบังเอิญแบบยืน
เออ
เออ
กระชิดกันแล้วก็ไปโดนอะไรเนี้ยเขาก็จะสอนทุกอย่างไอ้เนี้ย
เวลาจะออกงานต้องเป็นแพ็กเกจคู่ใช่ไหมครับพี่เอ
เออ
แล้วแต่ลูกค้ากรุณาค่ะ
เออ
แต่ว่า
ถ้าไปเกตคู่ก็จะยินดีสำหรับทุกอย่างนะคะไอ้นี้
เมื่อกี้เหมือนแบบผู้จัดการพี่อ้ำเขาบอกว่าพี่เอเนี่ยขายตัวเองก่อนแล้วค่อยขายพี่อ้ำแถม
ไม่จริงเลยค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าวันนี้ค่ะพี่อ้ำบอกว่าพี่เอมางานกับพี่อ้ำนะเผื่อทีเดี๋ยวพี่อ้ำจะแนะนำให้พี่ทรายได้รู้จักไอ้เนี้ยค่ะเดี๋ยวพี่ทรายเผื่อทีเห็นพี่เอแล้วจะได้เอาพี่เอเป็นพรีเซนเตอร์แล้วพี่
เออ
เออ
ทรายก็เอาจริงๆอะค่ะ
จริงเหรอ
ก็เรียกว่า
พี่อ้ำก็เลยบอกว่าพี่เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้เงินมาเดี๋ยวฉันหักให้เธอนะ
ก็ถือว่าเป็นงานแรกตั้งแต่เข้าโมเดลลิ่งนี้เลย
ใช่แต่พี่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้สักบาทนะเพราะว่าเขาแค่ท้าบทามแต่ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคไหมแต่ถ้าได้เดี๋ยวเปย์เต็มที่เลยนะ
อ่า เออ แล้วเราจะไปเป็นดาราสายไหนอะคะเพราะว่าพี่อ้ำเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะปั้นเราให้ไปสู่ดาว
เออ
พี่อ้ำบอกว่าถ้าเป็นดาราสายสวยมันจะเหนื่อยแต่ถ้าตลกหน่อยอาจจะไม่เหนื่อยมากเพราะว่าคนไม่คาดหวังเพราะฉะนั้นขอทั้งสวยแล้วก็ตลกได้ไหมคะไอ้เนี่ย
อ่า แต่เขาบอกเราลงไปทางเซ็กซี่นะแม่
ปั้นคนอื่นมาเยอะแล้วตอนนี้ปั้นตัวเองเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะปั้นบ้างไอ้เนี้ยค่ะหันมารักตัวเองนิดนึงไอ้เนี้ยเวลาเราเป็นนักปั้นเราต้องรักคนอื่นก่อนแล้วก็เราก็จะมีเซนส์คนอื่นแต่ถ้าเราจะปั้นตัวเองหรืออะไรเนี้ยเราก็แบบพยายามรักแล้วก็บอกว่าเอ้ยฉันแบบนี้ฉันแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเหงื่อออกแล้วถ้าพี่อ้ำอยู่พี่อ้ำก็จะบอกว่าเธอต้องซับหน้าก่อนไอ้เนี้ยค่ะอะไรแบบ
เออ อืม เออ เออไม่ได้
พี่อ้ำชมว่าเรามีความพยายามสูงมาก
พี่เอ
มากสู้มาก
ในการเป็นดาวดวงใหม่
เนี่ยค่ะทั้งเหน็บทั้งติดกิ๊บประมาณ1,000
เออ
ตัวแล้วก็อะไรแบบเนี้ยทำทุกอย่างไอ้เนี่ยค่ะไหนจะลดความอ้วนเต็มที่เพื่อจะใส่ชุดพี่อ้ำได้
อืม อืม อืม
วันนี้ก็เป็นชุดพี่อ้ำ
อ่า
พี่อ้
ไอ้เนี่ยค่ะใช่
พี่เอแต่ว่าพี่อ้ำเขาบอกว่าจริงๆแล้วชุด
เรื่องเสื้อผ้า
เขาเอามาใส่แต่ว่ารูดซิปไม่ได้อะค่ะแม่
เขาบอกว่าบางชุด
บางเรื่องอ้ำก็ไม่ต้องบอกหมดก็ได้นะคะให้เอแบบว่าคนชมว่าเอสวยสวยจริงๆไงเนี่ยเวลาเขารู้ใส่เขาก็รู้เลยเนี่ยคือเสื้อนี้มันยืดอะค่ะมันก็เลยใส่ได้แล้วพี่อ้ำแกก็จะแบบว่าโชว์เหนือแกก็บอกว่าพอดีชุดนี้อ้ำใส่หลวมนะพี่เอ พี่เอเลยใส่พอดีไอ้เนี้ยถ้าชุดไหนที่อ้ำใส่พอดีอ่ะพี่เอใส่ไม่ได้หรอกไอ้เนี้ย
อืม
ไม่ถึงขั้นต้องระเบิดชุดพี่อ้ำใช่ไหมครับพี่เอ
ไม่เคยระเบิดค่ะเนี่ยดูได้เลยค่ะนี่ก็หลวมนะคะเนี่ยหลวมเนี่ยหลวมมากเลยอ่ะนี่ต้องใส่แบบว่า
เหลือเหลือ เอาเรื่องถามจริงแล้วมึง
พี่เอต้องใส่เสริมสะโพกอะค่ะเพื่อจะให้มันพอดีตัวเพราะมันหลวมมาก
อ่า อ่า พี่เอค่ะ
ประมาณนี้เดี๋ยวค่ะ
ถามถึงเรื่องที่จะไม่ปั้นดาราแล้วที่เราไปพูดในแฉ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นความคิดนานแล้วหรือไงคะพี่เอค่ะ
คือจริงๆอะค่ะช่วงโควิดแล้วก็อยู่บ้านนานด้วยแล้วก็หลายๆอย่างคือคำว่าไม่ปั้นดาราเนี่ยคือเราก็เอาใครอยากให้เราช่วยเราก็ช่วยหมดอ่ะเหมือนน้องบอกว่าพี่เอขาหนูอยากเป็นดาราหนูต้องทำยังไงอ่ะพี่เอก็บอกว่าอ่ะพี่อยากจะพาหนูไปเกาหลีนะลูกแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจมูกนี้อ่ะตาหน่อยอ่ะเดี๋ยวแม่มีหมอให้เดี๋ยวแม่จะส่งไปแต่แม่ไม่หักเงินนะแต่แม่จะทำแบบเนี้ยนึกออกว่าเหมือนลูกบอกว่าอยากเป็นนักข่าวหรือว่าอยากเป็นพิธีกรทำยังไงหนูเป็นนักข่าวแล้วหนูต้องเป็นพิธีกร
อ่า อ่า เออ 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 เออ
แม่ก็จะพาหนูไปหาพี่มดดำแล้วบอกพี่มดดำขาฝากพิธีกรเสริมสักคนนะลูกอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละเราจะช่วยแบบนี้แล้วอ่ะเหมือนลูกบอกว่าลูกอยากทำยังไงดีลูกอยากเป็นดาวใน
มันเป็นระบบ ช่วยเหลือ
TikTok อะไรเนี้ยเอามาหาแม่ลูกมาเต้นกับแม่เต้น
อ่า
TikTok อะไรอย่างเนี้ย เคสแบบเนี้ยอ่ะแล้วแม่ก็บอกว่าคนต่างชาติอะไรแบบนี้จะมาเมืองไทยอย่างเนี้ย
เออ
มาเป็น friend เอกันอย่างเนี้ยค่ะก็คือมีอะไรให้พี่เอช่วยเหลือหรืออะไรแบบเนี้ยก็ตอนหลังติดหนังจีนเลยเราก็จะหาเรื่องพาพระเอกจีนมาประเทศไทยเราก็บอกถ้าพระเอกจีนมาเมืองไทยเดี๋ยวแม่จะจัดคอนเสิร์ตให้พารากอนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เออ เออ
เราก็แบบปั้นอีกแนวนึงเราเป็นผู้จัดถ้าเพื่อนคนไหนมีลูกมีหลานอยากให้เล่นละครเรา
อืม
เราก็ไม่ต้องใช้ใครแล้วเราก็ใช้ตัวเองเพราะเรามีละครของตัวเองก็มาเล่นละครเราเลย
เออ เออ เออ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 
ก็เราไม่หักเงินก็มาเล่นอยู่ในละครเดี๋ยวแม่ก็ไปทำละครได้เงินจากตรงนั้นเอาเว้ยเนี้ยค่ะ
อ่าอันนี้จบ เออ เออ พี่เอแต่ว่าเห็นตอนนี้มันมีข่าวบอกว่าเหมือนแบบพี่เอเห็นด้วยว่าเด็กเหมือนแบบโดนเด็กเทหมดเงินไปเยอะแล้วเขาเทก็เลยไม่อยากปั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ จริงๆอ่ะแม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่แม่พูดวันนั้นคือหมายถึงภาพรวมๆไม่ได้หมายถึงอะไรใครเลยอย่างเงี้ยแต่แม่มดดำเขาถามมาว่าเคยมีเคสนี้ไหมอ่ะมันก็เคยมีแต่เราก็จำไม่ได้แล้วว่าอะไรเป็นใครอย่างเงี้ยเราก็พูดไปว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะลูกไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
อืม อืม เออ เออ โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่เอค่ะ
นะคะลูกขอบคุณนะคะเดี๋ยวขออนุญาตซับเหงื่อแม่
อุ้ยแม่ร้อนไม่ไหว อันนี้เดี๋ยวจับ
ไฟ